ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีสิงห์ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน การงาน ในเดือนนี้คุณมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามา แต่ขอให้คุณใจเย็นๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะยังไม่เกิดในตอนนี้ ต้องล่วงเข้ากลางเดือนไปแล้วจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น จะมีการเดินทางในการงานและจะได้รับความสำเร็จในการติดต่อการงานหรือการค้า คุณจะได้พบมิตรภาพใหม่ๆ ซึ่งจะพาคุณไปประสบความสำเร็จในอนาคต ด้านการเงิน จะมีการติดขัดในช่วงต้นเดือน แต่กลางเดือนไปแล้วจะเริ่มลงตัวมากขึ้น ความรัก คนโสดดูจะสดใสเป็นพิเศษ จะมีคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาใกล้ชิด ให้โอกาสตัวเองและคนคนนี้ด้วยนะคะ คนมีคู่ คุณจะได้รับความสุขเป็นอย่างมาก คนรักของคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้น จนคุณพึงพอใจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ควรจะปรับทั้งสองคน ก็จะได้มีความอบอุ่นเป็นที่สุดค่ะ ด้านครอบครัวและสุขภาพ ให้ระวังการเจ็บป่วยเป็นไข้เล็กๆน้อยๆ สำหรับผู้อาวุโสในครอบครัวให้ระวังสุขภาพให้มากๆ เกี่ยวกับระบบช่องท้อง ขอให้ทำบุญทำทานตักบาตรกันทุกคนในครอบครัวจะดีมากๆ เพราะจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เกี่ยวกับโชคลาภ ในเดือนมีนานี้คุณจะสามารถควบคุมความสมดุลของชีวิตได้เป็นอย่างดี มีความสุขอย่างพอเพียง และได้รับการสนับสนุนจากคนรอบด้าน ช่วงนี้คุณสามารถที่จะทำบุญบริจาคทานต่างๆ เวลาไปวัดไปโรงพยาบาล หรือว่าเจอตู้บริจาคทานก็สามารถบริจาคได้ตามกำลังที่มี เพราะการให้ทานถือเป็นการแก้เคล็ดเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งร้ายๆ ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ มีสติปัญญาที่แจ่มใส มีบารมี ขอให้เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ สวัสดีค่ะ